โอเคครับทุกคนคือ ที่ผมมาอัดฮาดิสนี่คือผมทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วคือผมมาลอง มารีวิวอาวุธต่างๆในเกมนะครับงั้นผมขอเริ่มที่ปืนเลยเพราะว่าผมเล่นค้างไว้นะ ปืนนี้นะครับชื่อปืนอะไรไม่รู้นะครับช่างมันนะครับ ที่ปืนมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เคยมีเทพที่ใช้ชื่อว่าเฮดเทียนะครับซึ่งผมก็ไม่ เคยศึกษามันเป็นว่าเขาเป็นเทพเกี่ยวกับอะไรนะ แต่ คืออันนี้คือผมไปรู้มาว่าเป็นเทพที่ชื่อเฮดเทียที่เคยใช้นะ แต่มัน ไม่น่าจะเคยใช้จริงๆหรอกถ้าเป็นในตำนานจริงๆเพราะผมคิดว่าสมัยนั้นคงไม่มีปืนหรอกนะ คือปืนนี้นะมันเป็นปืนที่เราสามารถใช้ได้อย่างไม่ยุ่งยาก ใช้อย่างไม่ง่ายซึ่งมันเป็นปืนเทพที่โคตรเทพเลยมันเทพจริงๆเพราะว่า มันสามารถ ยิงได้อย่างสะใจแต่เราจะมีการที่เราจะกล้องกด R เพื่อ reload นะเวลากระสุนเราหมดแต่มันจะมี buff บาง buff ที่เราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเราจะได้มาจากเกมนะครับคือเราไม่จำเป็นต้อง reload โดยการกด R นะโอ้ยจะตายแล้ว ใช่ แล้วมันก็จะมีแบบ bug ต่างๆที่ผมใช้นะ buff ที่ผมเลือกมามันจะเป็นเหมือนกระสุนระเบิดนะ กระสุนแบบยิงปกติมันเป็นระเบิดแล้วก็ buff เพิ่มกระสุนจาก12นัดเป็น18นัดนะ ก็คือทำให้ยิงรัวได้มากขึ้นด้วยแหละ อันนี้คือผมอยู่ด่านที่เราจะได้ไฟกับมิโนทอร์นะครับทุกคน แต่คือผมก็สู้กับมิโนทอร์ไปแล้วแต่ยังไม่ได้สู้กับบอสแบบบอสเต็มๆของมันก็คือสู้กับไอ้พวก มันจะมีอะไร the อะไรอย่างอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้มาเป็น ฮีโร่แห่ง เอเทนนะครับทุกคน นี่ ซึ่งผมคิดว่าผมก็คงไม่ผ่านแล้วดูสภาพเลือดก็น่าจะรู้ละ มาถึงร้านชาลอนแล้วจะได้ซื้อของเติมเลือด ก็คือถ้าถามว่าคลิปจะจบตอนไหนก็คลิปก็จะจบตอน ตอนที่ผมเล่นตอนที่ผมตายแหละครับผมตายตอนไหนก็จบตอนนั้นแหละครับ เฮ้ยอย่าบอกนะเจอบอสเนี่ย เลือดเหลือ31ถ้าเจอบอสนี่จบเลยนะ ไม่เอา buff แล้วกัน ไปต่อ โอ้โหคลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวนั่นไงเจอบอสสุดยอดเลย rematch นี่ครับคือเทพที่เราจะได้สู้ด้วยนะครับ ผมขอข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะ ผมเคยมาสู้กับมันไปแล้วแล้วผมก็ตายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ส่วนมิโนทอร์นี่คือผมก็ชนะไปแล้ว ผมก็น่าจะตายตอนนี้แหละแต่ก็น่าจะ ได้ดูว่าได้รีวิวปืนดีๆได้รีวิวปืนช่วงนี้แหละ เฮ้ยมึงหลบได้ไงวะนี่ มันไอ้ด่านเนี้ยมันจะน่ารำคาญตรงมิโนทอร์นะครับทุกคน เพราะมันจะวิ่งเข้าชาร์จเราแล้ว skill แม่ง แล้ว skill มันก็น่ารำคาญด้วย ส่วนผมไม่ค่อยมี trick ด่านนี้มาให้หรอกนะแต่คือเราน่าจะสแปมไอ้ skill เนี้ยใส่ไอ้พวกนี้เรื่อยๆได้นะ skill Q ของปืนเนี่ย ยิงก็ทำ damage กับไปมิโนทอร์ไปเรื่อยๆเลยครับ เพราะมิโนทอร์มันไม่ได้มีโล่เหมือนในนี่มันไม่ได้มีโล่เหมือน ไอตัวที่เรากำลังสู้ด้วยตอนนี้ มิโนทอร์เราก็แค่ล่อให้มันไปชนกับกำแพงสักกำแพงหนึ่งมันก็จะติด stun มี Death Defin เหลือปะวะไม่น่าจะเหลือ เฮ้ยทำ damage กับมันไม่ได้แม่งกลางโล่ไม่หยุดเลย แต่ถามว่า ปืนเนี้ยมัน เป็นยังไงมันยิงสนุกนะผมว่า มันยิงแบบมันมากเลย คือ <coughs> เอาจริงไอเกม Hades เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่คิดจะซื้อมาหรอก แต่คือผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วเบื่อมันแล้ว ก็เลยไปเห็นเกมนี้ตอนแรกคิดว่ามันไม่สนุกหรอกตอนดูคนใน YouTube เล่นน่ะแต่พอได้เล่นเองมันก็เพลินดี มันเป็นเกมแนว roguelite นะครับทุกคนเหมือนถ้าใครเคยเล่นเกม roguelite ในมือถือก็จะมีพวกโซไนท์อะไรพวกเนี้ยน่าคล้ายๆกันครับ เอ๊ะไม่มีอะไรจะพูดแล้วกู แม่ มันก็จะมีช่วงที่ผมเงียบๆบ้างเหมือนตั้งใจอะไรพวกนี้ประมาณนี้ จะตายแล้วเริ่มเหลือ5แล้วตายกูตาย แล้วกู มาดิวะ เฮ้ยหลบได้ไงวะ ถ้าผมตายก็ไม่ต้องห่วงนะครับคือคลิปเราจบตอนนั้นแหละครับตอนที่ผมตายครับ ฟีนมันเป็นชื่อปีศาจใน Witcher เฮ้ยมันจะปาหอกใส่เราให้เราหลบหลังอันนี้นะครับมันจะมีเหมือน มันจะมีอะไรสักอย่างมาอยู่ที่ตัวเรานะครับเหมือนเมื่อกี้ จะเป็นเหมือนเป้าเล็งสีส้มๆครับเอ้ยสีส้มๆเลยวะสีชมพูครับ สีม่วงๆชมพูอะไรประมาณ ยิงไม่โดน ว้าเอ้ยนี่มีเดนนี้อยู่ แม่งเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ที่เหลือคราวนี้ต้องใช้ชีวิตคุ้มๆแล้วตายไม่ได้แล้ว อันนี้ผมตั้งใจเล่นมากเลย ตั้งใจเล่นกว่าเล่นคนเดียวอีก มาทำคลิปด้วยไง เล่นคนเดียวผมถ้าจะตายก็ปล่อยตายเลย ยิงไอตัวนี้เปิดโอกาสให้ตีน้อยมาก ซุดมันจะดีอย่างที่โดนตอนโดนมิโนทอร์ไล่แล้วไอที่สายฟ้าที่มันตามหลังผมมัน การมิโนทอร์ได้ไง ยิง อุ้ยจะตายก็ แม่งมีบอส2ตัวแล้วแม่งน่ารำคาญเอาจริงคือจัดการมิโนทอร์ได้ตัวอีกตัวนึงมันก็ง่ายแล้วนะ ปืนมันไม่ได้แรงด้วยปืนผมมันเบา ยิงแม่งเลย โอ้โหจะตายแล้ว ถ้าตายก็คือจบเลยนะ เออ เสียหมด เออ ยิง โอ้ ทน ทนมั่งก็ได้ เออทนละ ค่อยๆต่อมิโนทอร์มันค่อยๆต่อไปก็ได้นะ ไอ้สองตัวนี้มันค่อยๆต่อไปมันก็ชนะแหละ เออมาดิ นานจังวะ เออเนี่ย หลบหลบ อยู่ in my นะครับ หยุดวิ่งสิวะ เออ เนี่ยต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆชนะมิโนทอร์แล้ว ทำไมวิถีระเบิดมันชอบเปลี่ยนเองตลอดเลยวะ มิโนทอร์ทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง เออมิโนทอร์ตายแล้ว เหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้ว เอ้าคนดูเหรอเนี่ยไอแท่นตรงนี้คือคนดูเหรอเนี่ย นี่ก็จะตายแล้วนะ โอ้โหจะชนะมันยังไงวะเนี่ย ยิงจากด้านหลังเลือดไม่ลดเลยนะ ทำไมวิธีระเบิดมันเด้งอ่ะ เอ้าผมนึกว่าผมหลบอยู่หลังคนดูโอดตาย <coughs> นั่นแหละครับมาก็บอกทริคเล็กๆน้อยๆแล้วก็บอกว่าปืนดีไหมแค่นั้นแหละ คลิปนี้จบแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. You.